สี่คนอ่ะ มันก็เลยจะแบบว่าเทมก็เลยไม่เคยอยากห่างกับเขาไง
แล้ววันแม่กันเหรอ
หืม
ใช่
ดีเนาะฉันไม่ได้ทำ
ได้ทุกอัน
เอาไม่เห็นเหรอ
ไม่เขียนอ่ะ
แม่แม่ถังเบียร์ไม่อ่าน
ฮะ
เออ
อ่านไม่ออกหรอก
หืม
แม่ถังเบียร์เรียนน้อย
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็พูดกับแม่
อ่ะ
ก็พูดไงฉันก็พูดไงฉัน ให้เป็นคำพูดดีกว่าฉัน
อืม
ไม่ต้องให้เป็น
ใช่
แม่ฉันไม่เก็บอยู่แล้วของแบบเนี้ย
อ๋อคุณแม่นี่ชอบเก็บไง
อ๋อ
เก็บแบบเก็บไม่เป็น
ฉันใจหายว่ะ ฉันต้องย้ายทีมอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
บอกเลยทำตัวไม่ถูกบอกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ยังไงอยู่ก็ยังไงอยู่เป็นฝากรักอยู่แล้ว <laughs> ไม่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 เทม
ทุกคนเข้าใจถังเบียร์
เทมถ้าเทมนอนยังไงก็รู้สึกใจแบบ
แล้ววีคนี้แล้ววีคนี้แล้ววีคนี้คือแบบ
เป็นวีคที่มันนั่นแบบ
ต้องแข่งขัน ต้องแข่งขันเลยอ่ะ แล้วแบบ เบียร์ไม่สามารถมาช่วยได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเบียร์ก็ต้องซ้อมเพลงเบียร์เองมันก็ยากทุกคนเข้าใจ
ไม่สามารถ ร้องได้แล้ว
เทมว่า เทมว่าเบย์ก็
ฉันฉันงงมากอ่ะแม่ไมเคิลแจ็คสัน ลองมาอ่านเนื้อกับที่ไมเคิลแจ็คสันแทบจะคนละอันกับที่เขาร้องอ่ะ
ใช่เขาเขาเลาะ
เขาบางทีเขารวบคำบางทีเขาตัดคำออกแล้ว
อืม
แบบ
คือต้องฟังไงต้องฟังของเขาเยอะ
มันไม่ น้องฟังแล้วน้อง เขาไม่ได้ร้องซีไม่ใช่เขาเขาแบบอยู่ดีก็ อยู่ดีก็อะไรนะมันมันข้ามเลยตัดซีออกแล้วกลายเป็นชี
เออ
แล้วอ้าวแล้วเนื้อฉันฉันงงตอนแรกงงมาก
แบบ ถ้าแบบ แบบ you okay you okay you okay แบบแบบมันแค่มันมันอาจจะแค่
เออ
so are you Eddie Eddie are you okay Eddie เออ
แอนนี่ แอน นี่มัน เป็นแอนนี่โอเคแอนนี่โอเคแต่ดาดาเจนเจนแทบไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วประเทศเขาฟังรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่อง
เอา
ที่เราก็ไม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมันจะฟังรู้เรื่องเอ่อตอนที่ Alien Ant Farm อ่ะมันเอาเพลง Smooth Criminal มามาทำใหม่เป็น rock เป็น rock
มันก็จะสลองฟังไม่รู้เรื่องมากๆ
เพราะว่าทุกคนเอาแค่ความมันไงเพลงนี้แบบเขาเขา perform มันมากอะ
แต่แบบไม่รู้เรื่องอ่ะบอกจริงๆไม่รู้เรื่อง แบบไอฟัง ไอฟังบอกมันเป็นจริงๆมันเป็นอะไรอะไรสักอย่างอ่ะแต่แบบมันก็จะสั่นร้องประมาณว่าซูชิแต่ไม่ได้เป็นเป็นซูชิอะไรสักอย่าง แต่แบบอ้าวทำไมฉันฟังเป็นซูชิแล้วเนื้อมันไม่ใช่ซูชินี่
อืม
อะไร นั่งจะร้องไห้แล้วเมื่อกี้พอฟังพี่ถังบอกว่า ได้ยินยังไงอะร้องแบบนั้น ก๊อปปี้เหมือนที่เบย์ทำอะ
เออใช่ใช่ copy เพลง Michael Jackson ต้อง copy ไม่ต้องไปเน้นคำหรอกไม่งั้นงงตายเลย
งงมากยอมรับว่าโอ้โห my god ฉัน
ต้องจำอย่างเดียว ของเทนเทนก็แบบยังงงเมโลดี้ไอ้ไอ้แบบร็อก
อย่างคำ คำว่า โอ้เนื้อเนื้อแต่ตอนแรกไปว่าจะมาถามพี่เทมแต่ไปถามพี่เทมพี่เทมก็คงบอกไม่ได้อยู่ดีเพราะไมเคิลแจ็คสันไม่ได้ร้องตามเนื้อ
เออเขาจะแบบรวบรวบทีเดียวโอเคโอเค
แล้วครูสอนเบนร้องแล้วจะสอนยังไงวะเนี่ย
เออก็ยาก ไม่มันคือมันจะต้องจำจากที่ฟังอย่างเดียว แต่แบบใครใครจะสอนเต้นนะเนี่ย
ครูบอส
คือบอกเถอะ
ไอเรื่องเต้นอะบอกตรงว่าไม่กลัวเลย
เออใครก็ว่า
ให้ตีลังกาก็ไม่กลัวแต่แบบ ร้องไง
แต่ร้องมันก็ มันยังไงอะมัน
ร้องก็ไม่กลัวกลัวแค่คำมาฉันจำไม่ได้แค่นั้นแหละ
แต่มันใช่แต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยแต่ว่าของไมเคิลมัน
แต่เต้นน่ะไม่กลัวเลย เพราะยังไง โอเคถามว่ายากไหมยากแต่ถ้าถ้าซ้อมมันได้อยู่แล้วไง
เออ
เต้นน่ะบอ skill เบียร์ก็มีมีบ้าง ถ้าสมมุติว่าให้ท่ามา ได้ก็แบบเต้นตามได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนครูครูบอสเต้นแต่เต้นได้แน่ๆแต่แบบเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อน้องจำไม่ได้
เนื้อเยอะอ่ะกี่นาทีอ่ะ
สามหน้า
กี่นาที
สองนาทีสิบเอ็ดวิ
โอ้ยมันสามนาทีสี่สามสิบ
ของ you เต้นตั้งกี่นาที you เต้นคน you แค่ free running อยู่บนเวทีต้องเท่าไหร่แล้ว
ฉันไม่รู้เออฉัน
เผื่อเผื่อ you ด้วย
มี krump มี solo krump ด้วยมีแบบฮิปฮอปเข้ามาสิ
เผื่อเผื่อ เผื่อเผื่อ you โดน flick flack ด้วย
คืออะไร
backflip อะ
นั่นทำให้เป็นไงแบบ
โดนครูต้องจับ you ทำได้แหละ you เขา save ให้ you อยู่แล้วเขาไม่ได้ให้ you ทำเดี๋ยวนั้นหรอก เขาต้องทำให้ดู you you ดูก่อนแล้วเขาก็ต้อง save you แต่ you ต้องใจจริงๆอะเตียงกะ
เออ
I อยากให้ครูสอน backflip มากเลย I กล้าทำนะ I ทำได้นะเว้ยบนฟลอร์ลังกาหลัง
เออ
flick flack อะไรทำได้หมดแต่กับพื้นหรือพื้นหญ้าเนี่ย I ไม่เคยลอง I ต้องการให้คน save สักครั้งสองครั้งแล้ว I ทำเองได้ไง
เออ
ขอให้ใคร save I ก่อนอะ ให้ให้รู้น้ำหนักเวลามือกระแทกพื้นก่อน
อืมแต่แบบโคตร looking forward อะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพราะฉันรู้รู้ว่าจะได้
ประเด็นคือ I ต้อง
ได้อะไรมันๆแน่ๆแต่
แข่งกับ you ไง I เลยไม่ชอบใจเท่าไหร่นะ
เออไม่แต่แต่อย่าไปคิดว่า ไม่รู้ดิทำไม
มันไม่คิดไม่ได้อ่ะก็โจทย์มันให้แข่งอย่างชัดเจนอ่ะ
คือมัน
แต่ I I ไม่ได้คิดจะแข่งกับ you อะไรขนาด
แต่แทบไม่ยังไงก็แทบไม่ได้แทบไม่ได้
เขา คงไม่ได้ตั้งใจจะให้เราแข่งแบบ
แทบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบนั้นนะเพราะมันยังไงมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเบียร์ออกมาเต้นเพลงเทหรือเทออกมาเต้นเพลงเหมือนเหมือนกันมันคนละ
อย่างนั้นหรอกแต่ว่า โอเค โอเคมันแข่งมันเป็นกติกาที่สองทีมต้องแข่งกันอยู่แล้วอะแต่ว่า เจตนาจริงๆเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะให้เรามาแข่งกันเอง ตายตายได้งานนี้
เธอ พูดขึ้นมาทีไรเธอเดินเข้าห้องหรือเธอเริ่มพูดนะมันต้องเป็นแบบนี้ตลอด
<laughs> เราผิดเหรอ <laughs> เราไม่พูดก็ได้ เราไม่พูด
เขาช่วยอะไรมากไม่ได้แต่อยากอยากจะบอกว่า stretching เยอะๆส่วนเทคนิค
แล้วแต่เราอยู่ช่วยช่วยพวกนั้นพวกนั้นได้ปะ
ไอช่วยพวกนั้นได้เพราะทีมมีไอไง ฉันไม่บอก
ปวดหัวเลยอะ
<laughs> จะบอกว่าเทคนิคที่ไอสอน you อ่ะ you เอามาสอนเพื่อนได้แต่ไอไม่สามารถ
อ่า
และที่สำคัญอยู่ต้อง stretching เยอะๆ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เต้นฮิปฮอป
<laughs> ค่ะ
hop สำคัญมาก แล้วหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ร้องแล้วเสียงไม่สั่น
อืม
วัดกันที่เสียงร้องด้วยนะ อย่างที่ครูบอกว่า you dance ไม่ใช่ว่าเสียง you พังทลาย
อืม
เสียงต้องมาด้วยกับท่าเต้น แต่เทคนิคที่ I บอก you you สามารถเอาเผยแพร่บอกคนอื่นได้นะ I ไม่ได้ห่วงนะ
ได้
แต่ฝั่งนู้นนะ I วางโปรแกรมแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะ I รู้ว่าใครเป็นยังไง แล้ว I ก็รู้ว่าใครอ่อนอะไร I ต้องการเป็น boss ของฝั่งนู้นไป <laughs> พี่เบลบอกให้ I เป็น boss ฝั่งนู้นไปเลย
อ่า ไม่เป็นไร
I ก็ต้องทำเต็มที่อ่ะ I ก็อยากให้พี่ๆ
อืม
I ยังรักฝากรักไปบอกตรงว่า I ยังรักเต็มหัวใจมาก I อยากมีโอกาสได้แบบมาช่วยนะ แต่แบบแค่ลำพังเพลง I อ่ะก็แบบยากแล้วอ่ะ
ใช่ อยู่ก็อย่าไปอย่าไปนั่นเพราะว่าเทมรู้ว่า อย่างที่เบียร์บอกอะ week
I ทำตัวไม่ถูก มากๆ
week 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 dance อะ คือคือเทมรู้ว่าถังอะยังยังยังถังยัง อะไรแบบเนี้ยเขาต้องต้องมาแบบ พึ่งเบียร์อยู่แล้วให้ให้ช่วยแต่ว่าอยู่ก็อย่าลืมว่าอยู่ต้องมีอะไรของอยู่ต้องทำด้วยเพราะอยู่ไม่ได้มาในบ้านนี้เป็นครู <laughs> อยู่เป็นก็เป็นนักล่าฝันอีกคนหนึ่ง เพราะเทมก็รู้สึกบางทีแบบนึกออกปะ จะจะ
บางทีเขาบอกให้ I ช่วย I ต้องช่วยน่ะ เขาเป็นคนบอกอะ
ก็ไม่ก็แบบก็แบบเหมือนเหมือนตอนไอ้ที่เขา week ที่อยู่ต้องร้องหมอลำอ่ะแล้วเขาต้องทำไอ้ไอ้ ไอ ซี ยู อ่ะเขาดึงตัวอยู่ไปตลอดตรงครูอู๋ก็ยังยังยังเตือนเลยว่า ว่าเราระวังแบบเดี๋ยวของอยู่จะทำไม่ได้อันนี้อันนี้ก็แค่ว่าน่าจะระวังมากกว่าเพราะเพลงนี้ยากกว่าไอ้อันหมอลำนะ คือแบบมันจะต้องแบบท่ามันจะต้องแบบ ก็เหมือนแบบที่เราเห็นอะซึ่งเทนเชื่อว่าอยู่ทำได้เพียงแต่ว่าอยู่ต้องให้เวลากับตัวเองบ้างไม่ใช่แบบเอาไป สอนคนอื่นทั้งหมด แต่สอนสอนด้วยก็ดีแบบมันก็แบบโชว์ team spirit แต่ว่าแบบอย่าอย่าอย่าให้เขาแบบว่าบังคับถ้าอยู่ทำอะไรอยู่แล้วแบบทางแบบเฮ้ยมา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 ตอนนี้เลยมาคืออยู่ก็ต้องแบบสามารถแบบ
ใช่
control ได้ว่าไปเป็นแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังซ้อมของตัวเองอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอะไรแบบเนี้ยไม่อย่าอย่าอย่าให้คนจะแบบมา trample on you หมดตลอด
ใช่ I เป็นคนแบบนี้ ใครคือ I เป็นคนแบบใครที่ต้องการความช่วยเหลือ
ง่ายไปไง มัน
I ต้องช่วยทุกคน
เห็นเข้าใจเห็นเข้าใจซึ่งเป็นอะไรที่ดีไงแต่แต่ว่าอยู่ต้อง control นิดนึงเพราะเทมรู้สึกว่าเบียร์ก็แบบ ยังไงอะบางที คือการที่คนเห็นว่า แบบเนี้ยคือขออะไรก็ให้ขออะไรก็ให้มัน มันกลายเป็นแบบว่า มันจะเริ่ม lose ความ value ของแบบ ที่ไอ้ kind
ความพอดีเหรอ
คือ kindness กลายเป็น weakness ของอยู่ไง ซึ่งอันนั้นอยู่ต้อง อยู่ต้องเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ฮะ กี่โมงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ใช่ไหม
นอนเถอะ
เออเออเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง โอเคไปก่อนเลยแป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จละ เออไปก่อนเลยไปนอนเลย